สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาแจกสูตรการทำกล้วยกวนค่ะ มีกล้วยที่สุกงอมมากๆไม่มีคนกินนะคะ อย่าทิ้ง ส่วนประกอบของเรานะคะก็มีกล้วยนะคะกะทิ แล้วก็เกล็ดมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราจะนำกล้วยนะคะมาปอกเปลือกนะคะเพื่อนๆ กล้วยที่เป็นสีดำๆคือเอาแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ เพิ่งเอาออกมาค่ะ กล้วยที่สุกงอมนะคะ ที่ไม่มีใครกินแล้วนะคะ ก็นำมากวนได้นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เราก็นำมาแปรรูปค่ะ วิธีการทำกล้วยกวนนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ และก็มีของส่วนประกอบก็มีน้อยค่ะ ทำได้ง่ายๆ ใครทำก็ได้นะคะเพื่อนๆ พอเราหั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราเทกะทินะคะ 1 กระป๋องนะคะ ลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปในกระป๋องให้เต็มนะคะ แล้วเทใส่หม้อค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลนะคะ 160 ml ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เปิดไฟกลางนะคะเพื่อนๆ จากนั้นปิดฝานะคะ รอให้เดือด อย่าทิ้งหม้อนะคะ เดี๋ยวกะทิจะเดือดมาก จากนั้นนะคะให้เราเติมกล้วยนะคะ ที่เราหั่นเอาไว้นะคะ 1,200 กรัมนะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็คน เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือกวนไปเรื่อยๆจนกว่า กล้วยและกะทินะคะ จะเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ การทำกล้วยกวนนะคะ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลานานค่ะ เราก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปนะคะ 10 หยดนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราก็จะเติมเกล็ดมะพร้าวนะคะ 240 ml ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า กล้วยกวนของเราจะแห้งเหนียวติดกันนะคะ ตอนนี้กล้วยของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มเหนียวติดกันนะคะ กะทินะคะเขาจะแตกมันแล้วก็จะทำให้กล้วยนะคะ ไม่ติดภาชนะนั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะปิดไฟนะคะ แล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ กล้วยกวนค่ะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วย แล้วเราก็จะนำกระดาษไขนะคะ มาห่อเขาให้เป็นลูกอมค่ะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราเขาก็จะเอาใบตองนะคะ มาห่อเหมือนข้าวต้มเล็กๆนะคะ หรือเราจะนำไปใช้เป็นไส้ขนมก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาห่อกันเลยค่ะ ตักให้พอดีคำนะคะ แล้วเราก็จะม้วนกับกระดาษนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ เรานำกล้วยที่งอมซึ่งไม่มีคนกินแล้วเรานำมาแปรรูปนะคะ ก็ออกมาได้น่ากินมากๆเลยค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องสว่างคิทเช่นนะคะ ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ